ก็ถึงแล้วนะคะ
อันนี้น้องออกัสก็ถึงแล้วนะคะ ถึงที่เขาจัดงานแข่งรถที่ชายหาดบางแสนแล้วนะคะ
ไปเรื่อยๆครับ
นี่นะคะ
กองเชียร์หลายๆคน
ใช่
ทะเลด้วย
นะฮะก็เชียร์กันไปเยอะแยะ
มีทะเลด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจัดแข่งติดกับทะเลนะคะ
น้องแป๊ะใจ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรมั่งนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ
มีจัง
นี่บอกวนดูรถสวยๆก่อน
น้องแคทกับโทนี่เฟอร์กี้เสา
อ๋อนี่
นี่นะคะ
ไหนน้องกัสดูรถสวยๆนี่นะคะ ก็จะมีรถนะคะ สวยๆนะคะ จอดโชว์นะคะ หลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อยู่แล้ว
นี่มาแล้วรถคันที่ชนะ
ดีดาดีดา วันนี้จัดไป
นักแข่งมาแล้ว
คนรักเมีย
อ๋อ แล้วเขาจะมาเปลี่ยนล้อในนี้ใช่ไหม
เวลาถ้ารถในสนามอุบัติเหตุก็จะมา
อ๋อ เวลารถในทหารมีอุบัติเหตุก็จะวนมาตรงนี้
ต่อไปอีกหนึ่งรุ่น ดีใจ ลีลาลีลา โอ้ย
อันนี้เขาแข่งเสร็จแล้วนะคะ รถแข่งก็กลับมาเข้าที่แล้ว
นี่แล้วไง
แข่งเสร็จแล้ว อันนี้แข่งเสร็จเป็นหนึ่งรุ่นแล้วเขาจะมีมาแข่งใหม่อีกรุ่นนึง แล้วเราจะมาดูรุ่นต่อไปนะคะ นี้รุ่นจบไปแล้ว เราดูรุ่นต่อไป มาอีกแล้ว รถแข่งเห็นไหม สวย เสียงดังมาก
อ๋อถ้าเขาแข่งจบข้างนอกแล้วเขาจะขึ้นชั่งน้ำหนัก
น่าจะ
ไอ้จอน เดอร์ เขาไปสวยสวยหมอแสงเนี่ย
เนี่ยนะอ๋อ อันนี้ของหมอเสงนะคะสนับสนุน เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นต่อไปกันอีกนะคะ อันนี้เรา มาดูรุ่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวดู
ใหม่รุ่นน้องใหม่
อันนี้รุ่นต่อไปก็จะเป็นรถกระบะนะคะ
แข่งจริงด้วย
รถกระบะ สวยๆทั้งนั้นเลย ไปดูจุดสตาร์ท
ฮะ
ไปดูจุดสตาร์ท ฮะ
ก็เดี๋ยวเดินไปเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุดสตาร์ทกันนะคะ ตอนรถออกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปดูจุดสตาร์ทนะคะ ก็จะมีรถจอดอยู่ตรงข้างทางโชว์ให้เราดูนะคะ เป็นน่าจะเป็นศูนย์รถ เราจะไปที่จุดสตาร์ท
นะครับยังมีความสวยความงามให้เราได้เห็นกันนะครับสวัสดีครับน้องแมน Power Lab นะครับ
นี่ดู ถึงแล้วนะคะตรงจุดสตาร์ท
สวัสดีครับผมผลงาน happy นะครับโอเคเลย
อันนี้มี 1
เห็นไหมยังมีของสวยของงามให้เราได้ดูกันนะฮะ
4 1 2
รอกันสักครู่นะครับ
3 4 5 6 7 8 9 9 10
อากาศดีเย็นๆสบายๆ
10
ไหนลานกิจกรรมเขาอยู่ตรงไหน ตรงนู้นเลยเหรอสุดๆเลยใช่ป่ะอ๋อ ที่จะมีอะไรนะสาว AV มาล้างตัวอะไรนั่นนะล้างรถที่วันไหนพรุ่งนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
นี่ครับ 92 อยู่นี่
อันนี้เรารอรถออกตัวนะคะ
โทระ ป้าย10 นาที อาจารย์ทรงครับมนตรีดีเซล ต้องเรียกว่าคุณค่อม เมื่อวานนี้ลูกศิษย์ลูกหาเขาต่อว่ามา เรียกว่าตะค่อมได้ไงคุณค่อมครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะไพฑูรย์ธรรมาสิริคุณ เฮียบ้วยข้างหน้าคือจอมขวัญครับ จากจันทบุรี นี่ครับทีมเชียร์เจ้าของทีมตัวแท้เลย เบอร์92เนี่ย วันๆไม่ก็อยู่ร้านนะได้ข่าวไปทำแต่รถ นี่ แม่ลูกกันครับนี่ โอ้ปะปะปะเฮ อ๋อเมื่อกี้ลงมาแล้ว เหนื่อยนะ13 คัน เฉลิมพลผลลูกอินครับ ชินวุฒิเหล่าชินชาติ โรงยางจอมขวัญจันทบุรี นี่แวะทักทายผู้ชม จากบีแบนดัมจากมิชลินครับ นั่น เบิร์ดกระโหลกได้นะครับไม่เจ็บ นั่น โอ้โหเหมือนดาราโอ้ยกอดซะ กอดกรรมการพิษ เด็กตกใจ จับได้จับได้ เด็กจักรจีฮะ <laughs> เด็กจักรจีว่าตัวอะไร
โอเค ขออนุญาตนะครับช่วงเวลานี้ฝนมาสิ่งที่มือผมเลยนะครับ
เชิญครับ เอาเลยครับ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาประกาศมอบรางวัลกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ
เริ่มต้นครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลของเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสนธยาคุณปลื้มครับประธานจัดการแข่งขันรายการ Thailand Super Series ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ มาแล้วนะครับพี่แปรของเรานะครับเดินทางมาถึงแล้วต่อไปครับในการมอบรางวัลนะครับรุ่นแรกก็คือ Thailand Supercar GTC นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน5รางวัลรวมถึงประเภททีมด้วย อันดับที่1ครับตกเป็นของหมายเลข46ครับพสุริปตาพันลบจาก AAS Motorsport และประเภททีมครับของสนามนี้ได้แก่ทีม AAS Motorsport เช่นกัน เรียนเชิญผู้จัดการทีมด้วยนะครับ อันดับที่2ครับเป็นของหมายเลข66ณัฐจักรหานจิตเกษมจาก AAS Motorsport เช่นกัน
วันนี้เขาประกาศ
ตามต่อด้วยอันดับที่3 ครับเป็นของหมายเลข33จักรพันธ์ดาวีจาก
ไป
Alpha Factory Racing Team by Pulsar อันดับที่4ครับเป็นของหมายเลข14ครับจากชยพลโยธาหมอเสง Racing Team ส่งเข้าประกวด และปิดท้ายด้วยอันดับที่5ครับหมายเลข22 number 22 Mr. Kentaro Sugitari from Toyota Team Thailand. Yes, the left hand side, thank you. มาแล้ว มอบกันเลยดีกว่าครับนี่เลยครับท่านสนธยาครับมอบให้กับอันดับที่1วันนี้สุดมากครับเร็วจริงๆครับประสุลิปตาพันลบ ตามด้วยอันดับที่2ตามมาอย่างห่วงใย อันดับที่3ที่พยายามเค้นแล้วเค้นอีก อันดับที่4นี่เหนื่อยมากโดนข้างหลังตามจี้ตูดตลอด แล้วก็อันดับที่5ครับก็พยายามตามมาจากหมายเลข37แล้วก็ช่วยทีมครับ
อยากออกกล้องเหรอ
หัวหน้าแก๊งเรียกว่าหัวหน้าแก๊งดีกว่าผู้จัดการทีมครับรับถ้วยประเภททีมเข้าไปอีกหนึ่งถ้วย AS Water Sport ยินดีด้วยครับทุกท่านเลยครับยินดีด้วย
อันนี้เด็ก เด็กอยากออกกล้องเหรอ
ถ่ายภาพกันเลยดีกว่า รุ่นนี้ก็คือถ้วยของบรรดาหนุ่มๆที่ขับปอร์เช่นะครับ แน่นอนครับว่าขับจบ VC Mid RPM Hot Business Team มาแล้วครับพี่บอยของผมนะวันนี้ม้วนเดียวจบยินดีด้วยครับ ตามต่อด้วยที่2ครับหมายเลข24ธำรงมหานรงค์คุณจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ วันนี้ล้อไม่หลุดแล้วนะฮะ อันดับที่3ครับเป็นของหมายเลข51ครับพี่ปีครับธีรัตน์สุจิตพัฒน์จาก IMI Team YK Motorsport by สตาโก้ อันดับที่ 4 เป็นของหมายเลข 35 มิสเตอร์เซมยูโรมาร์ครับจากเซมยูโรมาร์ อยู่ไหม มาโอเค แล้วก็ตามต่อด้วย อันดับที่ 5 ครับ หมายเลข 88 มิสเตอร์รูดอฟยูครับจาก RM จาก Painkiller Racing Team Thailand มาแล้ว มากันครบถ้วนแล้วขออนุญาตเรียนเชิญคุณสันทัศน์ประกายบรมาศครับ Thailand Motorsport Manager จากทางบริษัทสยามมิชลินจากให้เกียรติในการมอบรางวัล
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะ นี่ได้ปล่อยตัวไปแล้วนะคะ
อันนี้เป็น overall นะครับในรุ่นของ Touring Car ครับเก่งมากครับ พี่ตีเราไปแจ็คสเตอร์แป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี้ ผมเห็นนะพี่ทำอะไรผมเห็นนะ จะไปดูสาวแถววงเวียนก็ไม่บอก รับมอบกันไป ครบถ้วนทั้ง5ถ้วยแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะได้ที่หนึ่งค่ะ
ถ่ายภาพกันดีกว่าครับมา
ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ
ใช่
ฝนตก เราก็เลยกลับบ้านกันนะคะ แต่ว่า เขายังแข่งไม่จบนะคะ
ใช่
แต่เขาถ้าใครอยากดูก็มาได้นะคะ พรุ่งนี้ยังมีอีกวันนึงนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้านางไม่หยุดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้
ก็จะขอ
น้องกัดก็
ลากลับบ้านก่อน
น้องกัดก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ป๊าไป